ใคร นายกรัฐมนตรีของเราค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ส่งสารแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ครับกระทรวงการต่างประเทศของเรานะครับได้เผยแพร่เอกสารผ่านทางเว็บไซต์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีสารแสดงความยินดีถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาโดยเอกสารดังกล่าวระบุนะครับว่าตามที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาในนามของคนไทยขอแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นกับชัยชนะของประธานาธิบดีคนต่อไปและรองประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาซึ่งชัยชนะนั้นคือหลักฐานที่โดดเด่นและชัดเจนว่าคนอเมริกันได้ไว้วางได้วางความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในตัวโดนัลด์ทรัมป์ที่จะนำประเทศไปข้างหน้า ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกามีประวัติศาสตร์อันยาวนานของมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปีความสัมพันธ์อันยาวนานจะถูกเก็บไว้และขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งเศรษฐกิจการรักษาความปลอดภัยทางสังคมและความร่วมมือในภูมิภาค ไทยสหรัฐจะยืนอยู่ด้วยกันและต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันเหมือนในอดีตพร้อมเชื่อมั่นว่ามิตรภาพระหว่างประชาชนจะแข็งแกร่งและยั่งยืนประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาจะมีความเข้มแข็งภายใต้การนำของประธานาธิบดีคนใหม่หวังว่าจะทำงานอย่างใกล้ชิดจะประคองความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างสองประเทศและประชาชนสร้างความก้าวหน้าของการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างอาเซียนและสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะทิ้งท้ายว่าขอให้นายโดนัลด์ทรัมป์ประสบความสำเร็จครับ